สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ เดี๋ยวผมจะมา รีวิว นะครับ เนื่องจากมีเพื่อนๆถามมาว่า เวลาที่เราใช้น้ำวนรวมกันเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องการ เจอปลาป่วยไหมนะครับ ผมก็ ต้องบอกก่อนว่ามีความเสี่ยงเหมือนกัน แต่ว่าเราก็จะ ใช้วิธี การกำจัดเชื้อแบคทีเรียนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า วิธีการกำจัดแบคทีเรียของผมจะเป็นยังไงนะครับ ขั้นแรกนะครับ น้ำเนี่ยระบบน้ำเนี่ยมันจะไหลออกมา จากระบบกรองนะครับ แล้วก็ สู่ท่อน้ำทิ้งนะครับ น้ำล้นเนี่ยมันก็จะล้นออกมานะครับ รวมกันตั้งแต่3บ่อเนี่ยมันจะรวมกันเลยนะครับ แล้วมันก็จะมาอยู่ที่ท่อ อยู่ที่อ่างพักน้ำนะครับ อ่างเนี้ยจะเป็น รวมทั้งสามบ่อเลย บ่อเนี้ย เราจะต้องมากำจัดเชื้อโรคเหมือนเราจำเป็นที่จะต้อง reset น้ำให้เป็นศูนย์นะครับ ผมก็จะใช้ตัวหลอด UV นะครับ ในการ reset ค่าน้ำค่าเชื้อโรคต่างๆให้เป็นศูนย์ แนะนำให้ใช้วัตต์ที่เยอะไว้ก่อนนะครับ เยอะที่สุดไว้ก่อน ถ้ายิ่ง อยากให้เชื้อโรคมัน ฆ่าได้เยอะๆเนี่ย อาจจะติด2หลอดก็ได้ครับ แล้วแต่ ผมติดไว้1หลอดนะครับ หลังจากที่ตัว UV เนี่ยมันฆ่า reset น้ำต่างๆ พวกแบคทีเรียจุลินทรีย์ทุกอย่างมันจะ reset เป็นศูนย์หมด มันก็จะมีตัวระบบกรองนะครับ ดูดค่าของน้ำที่เป็นถูก reset เป็นศูนย์ไปแล้วเนี่ยขึ้นมายังระบบกรองนะครับ ระบบกรองเนี่ยก็จะ มีจุลินทรีย์นะครับ เพราะว่า ตัวด้านล่างเนี่ย สังเกตนะครับ ถังกรองของผมเนี่ย ถ้าเราไปซื้อถังกรองตามร้าน ทั่วไปเนี่ย ถังกรองเนี่ยท่อเขาจะอยู่ด้านล่าง ดังนั้นนะผมแนะนำนะครับ ถ้ากรณีที่เป็นท่ออยู่ด้านล่างเนี่ย จุลินทรีย์มันจะถูก เก็บไว้ได้ไม่ดีนะครับ ให้ขยับท่อขึ้นมานะครับ ด้วยการทำแปลงข้องอขึ้นมา ให้อยู่ประมาณระดับประมาณคืบหนึ่งนะครับ จุลินทรีย์เนี่ยให้น้ำมันต้องท่วมไว้ น้ำจะต้องท่วมหินภูเขาไฟไว้นะครับ เพื่อเลี้ยงตัวจุลินทรีย์นะครับ ก็ระบบกรองก็เป็นปกตินะครับ ดังนั้นเนี่ยน้ำที่ถูก reset เป็นศูนย์ทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็จะดูดขึ้นมา แล้วก็มา ลงเป็น น้ำเหมือนน้ำใหม่นะครับ ให้มากที่สุด แล้วก็มาเจอจุลินทรีย์ จุลินทรีย์เนี่ยก็จะเป็นกระบวนการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะมีแบคทีเรียที่เป็นจุลินทรีย์ที่ดีเนี่ยลงสู่บ่อปลาลงไปนะครับ พอลงสู่บ่อปลาไปแล้วเนี่ย น้ำในพวกนี้น้ำที่มีการใช้พวก อาหารการกินของปลาเนี่ยมันก็จะมีพวกแบคทีเรียปะปนอยู่นะครับ น้ำมันก็จะถูกล้นออกมา มันก็จะมีทั้งจุลินทรีย์ที่ดีแล้วก็แบคทีเรีย ลงไปสู่ บ่อด้านล่างนะครับ แล้วก็มาถูก reset ด้วยตัว UV นะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปที่ท่อเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะเป็นหลักการทำงานวนไป เหมือนเดิมอย่างนี้นะครับ ตลอด สิ่งที่จะให้ คำแนะนำก็คือว่าหลังจากที่เรา ทำระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องหมั่นดูแล สุขภาพปลานะครับ อันดับแรกคือก่อนที่เราจะเอาปลามารวมในบ่อต่างๆ ที่เราทำไว้ระบบไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ต้องกักเชื้อโรคนะครับ แล้วก็ให้ปลาชัวร์ก่อนว่าปลามันปลอดภัยเรียบร้อยแล้วแล้วค่อยเอามาใส่รวมเพราะไม่งั้นเนี่ย ระบบกรองถ้าปลามีปลาป่วยเนี่ยระบบกรองเราก็จะล่มทันทีก็ต้องมานั่ง reset กันใหม่วุ่นวายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าใครมีปัญหาอะไรก็ ฝากไว้ใต้เมนได้นะครับ ถ้ามีอันไหนที่ผมพอที่จะแชร์ข้อมูลให้ความรู้ได้ก็จะ มาตอบนะครับ ขอบคุณนะครับ